สวัสดีครับ กินช็อต จันเมียดาตัวไหนนี่นะถามว่าล้ำก็
ล้
เออ สวัสดีครับวันนี้เที่ยวไปหลงไปครับผม พ่อครัวหัวโอ้ยเหมือนเดิมนะฮะวันนี้ผมแบกปีบมานี่ กระแหลกว่ามันจะเป็นเมนูไก่เนาะ
ครับ
เปลี่ยนใจอะ เปลี่ยนใจละเพราะไก่มีขายวันนี้
ครับ
เลย มาเนี่ย เมนู ส้มตำนะครับส้มตำ
วันนี้มากับอาจารย์เดียว
ส้มตำนี่ก็ มันก็ เนี่ยไม่ยากเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับผม
ครับผม
เจ้า อันนี้ พี่แต่จะเอามาเห็นปะ จะเอามาใส่ขยะถุงดำนะครับไปไหนก็พกถุงดำไปตัวเดี๋ยวมันจะเหี่ยเบื่อเหี่ยเบื่อเป็นยังไง น้ำตาล ปีบ
ไม่
นี่
<laughs>
น้ำตาลปีบ
ตามปีบเข้ามา
ไก่
เอาแต่กันนะ
ไก่ โอเคครบหรือยัง ก่อนครบแล้ว เอาละอ่ะเบี้ยไปป๊อก เอามาใหม่ ไปป๊อก อ่ะไปป๊อก โอ้ย ควาย
ว้า
มาดิโอ้ยเงาโอ้ยเงามา
อ๋ออ๋อ
มา เกลียด นี่มาสอนปอกพร้อมแล้วปอกก๋วยเตี๋ยวเหรอ เอาผมก๋วยเตี๋ยวซุกมาแหมหามาได้เรียนแล้วเพื่อน ยี่วะเหรอจะต่ำยี่ได้น่ะ นี่ นี่นี่นี่ปอกปอกปอกนี่ ปอกนี่ทำด้วยความสะอาดนะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเขาจะเก็บใส่ถุงดำมาด้วย นี่วิธีปอกก๋วยเตี๋ยวเขาใจสูตรโบราณเนาะ
เยี่ยม
ก่อนบางอย่างเนี้ย สมัยเป็นเบ้านะแต่ก่อนนะ อันนี้โอ้โหสถานก๋วยเตี๋ยวมันให้แก่ไปหน่อยนะ กินเลยก็ได้นะมันต้องต่ำก็ได้เนี่ย สรุปปอก ปอกอีก โดนไม่กล้าจุ จุขายที่ปอก หานี่บ่เฮ้ย ก็นึกว่าเปิ่นว่าปอกได้ตัวขูดได้ตัวแหมเกยเนี่ยสักอย่างนี่หอยนี่นะ สะอาดร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้างหน่อยอะเอ็ก น้ำน้ำมาน้ำมาล้างเลย
ง่าย
สุยฮะเออเอาน้ำฮั่น จะมาเตะใส่มีดให้หรอ เดี๋ยวกันจ้าเลยปะ โอ้น้ำจดใส่ล่างไปนี่อย่างดำติ๊กแบบทั้งรุม
สีมันได้อยู่นะ
โอเคขอบคุณ
มาล่างมีด้วยกัน
ผลิตภัณฑ์ดีๆ
นี่
จากชาวบ้าน
นี่
นี่มากอ่ะ
ปัดซะ
บัดต่ำก็ได้นะพูดถึงอ่ะ
ครับ
กินเลยได้
อาจารย์ลองนะ
เอาละ ตอนนี้ขวะโม่งครับ
ครับ
ขวะโม่งก่อนนะครับตอนนี้เราจะนี่อย่างก็ไก่
โอ้
ขูดไก่ก่อน นี่ขูดไก่ โอ้ มันได้หักเหรียญต้องไปซับอ๋อ
ไอ้ยะ
นี่การซับ เข้ามาหอใกล้ๆเฮ้อ๋อ ซับผมก๋วยเตี๋ยวสักอี นั่งดีๆหน่อย แก้วตวงเลยฮะนี่แก้วตวงอยู่เพ่ นี่นี่นี่มา แต่กล้องมันซูมใกล้ๆแล้ว อีกอะถึงเนี่ยจางก็อีเตอร์อ๋อแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนบนเนี่ยกันเนี่ยนะก๋วยเตี๋ยวบนเช้ากันเนี่ย สมัยนี้มันได้หรอออนสมัยนี้ไปเนี่ยจาง หล่นเข้าร้านเดียว
ไอ้ยะอือหือ
เราออนสมัยนี้เอ๊ะอะหล่นเข้าร้านเอ๊ะอะหล่นเข้าร้านเจาะตังกับจีจางเฮีย หล่นเข้าร้านเดี๋ยวป่อแม่ซ่อให้กินหมดอะ สมัยนี้นะแต่ก่อนนะ
ครับ
อันนี้ก็ศึกษาอ๋อตะกี้อะกึดมาตัวตั้งมาใส่หมอง เนี่ยสักเตี่ยวเหมือนกันนะต่ำก็เต็ดนี่หันปุ่นเนี่ยให้ล้ำนี่เนาะ ซอย เนี่ยน้อยๆนะครับเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเริ่มสุกอะ มันจะหวานลงไป ไม่ต่ำมาได้รุ่นนี้นี่ต่ำมาได้นะ ก็แหลก ตากล้องเนาะฉันบิ๊กว่าอย่างก็ ตัวเนี้ย เนี่ยเนี่ย เนี่ย เหรอ <laughs> นี่นี่พอก่อนพอเห็นก่อนพอเห็นก่อนการสับปดหู นี่มามูดเข้าในกันตานี่เฮีย <laughs> เอา โอ้ แห่งเดียวเนาะ
ครับ
บโลกโกกากหนึ่งล้ำเจียกอะ ลำลำหัวหมีให้กินอย่างเดียวเนาะข้าวแค่หมูเนาะเรียกก็ นี่นี่ ก๋วยเตี๋ยวตะกี้ ไปยื้อของเปิ่นมา
อันนี้
แอกกระแตกเอาแค่นซุกมาเฮียโอ้อานี่เบ้ย
กินได้แล้วกันเนี่ยอาจารย์เนี่ย
กินได้เลยนี่กินได้เลยถ้าอยากก็กินก็กินเถอะ <laughs> นี่คอการซับโอ้ก๋วยเตี๋ยวหัวว่าเป็น professional ขนาดไหนพอเตอะพอเอาเตอะ ปีน้อง ปีน้องปีน้อง ปะ ปะเนาะ ปะ
ฮะ
ซุกกันหน่อย
เอาไว้นะอาจารย์นะ
อืม
โอ้อย่างดำหมดน่ะเน่าแล้วกันน่ะ
ใจแกนไหนมันกะ
เออ
มูจักแกนไหนมัน แกนไหนมันก็เตะก็มูจักไอ้แต่ก็ฮะเบ้ยอ๋อปรุงนี้เตี่ยวไม่ออก
ครับ
แกนไหนว่างวันนี้มันเป็นยัง
เออ
โมนี่มันย่อยสลายได้หรอ เนี่ยไว้นี้ ไว้เพียคนอื่นมาเตี่ยแหมเมื่อเนาะมันจะเอาแกงกินใส่หมวกหน่อยบ่ อ่าว่าแล้วแหมหม้อ ลืมอย่างอ๋อ ที่เอาไปใส่ข้อแฮมวันนั้นไหนเย็ดเป็ด หนาวบ่ <laughs> มันหนาวลืมมาหมด อาที่ใส่หมวกได้ปะยังกันนะกะ <laughs> นี่เดี๋ยวจิ้มพอก่อนมันส้มกะ
ได้อยู่ได้อยู่
ถ้ามันบัดส้มมันใส่มันได้นะครับ ไปซ่อลักก่อนไปทำน้ำที่ใส่มันดีนะเป็นยากเลย
เป็นมะม่วงแนวแล้ว
อืม ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ส้มอยู่
ส้มมามะม่วงฮะ
ส้มส้มได้อยู่
เป็นส้มเป็นมะม่วง
ฮะ
มันเป็นส้มเป็นมะม่วง
ได้กดตีนได้อยู่ <laughs> อืม
อืมมีดใหม่นี่ได้อยู่
ได้ ตอนนี้ได้ ได้อยู่เดี๋ยวก็ได้เรียบตัว <laughs> บาดมือ นี่ครับ กินเปลือกเปลือกวันนี้เราทำด้วยความสะอาดนะครับ ผมไม่บ้า <laughs> นี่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  ซับใส่ด้วยกันไปเลยครับลืมอ้อมนาวมา
อือหือ
น้ำบุญม่วงติดมาอยู่ มันนี่มันได้ส้มอ่ะ มันจะแปลกกันก็
อ๋อเน็ตนะอาจารย์สีมันได้นะอือหือ
สีได้เนาะ
ครับ
แต่เนี่ยเราขวางเลยนะมันกินได้นะกะ สีมันได้แต่มันกินได้หัวไม่มือกะสีได้
เนี่ย
<laughs> มันแก้นปะ แก้นนะกันซบ
เหมาะ
แก้น กูแกนนี่เห็นหม้อเด้อต่อ แกนี่หม้อแกนี่เห็นส้มขนาดนั้นนี่ โอ้แกนี่ส้มแน่นอน แกนี่แตนได้ ใช้ได้ น้ำตาลใส่ก่อนน้ำตาล นี่ฟังเสียงนกให้ก่อน แกนี่ส้ม ถามเพิ่นแล้วนะครับว่ามะม่วงส้มก็ว่ามะม่วงหวานเมื่อกี้คนว่า ส้มยูก้าอีวะ เออ ตามนั่นก็ได้ ส้มยูก้า อู้ยากบ่ <laughs> โอเคเดี๋ยวเขาเอาสองแกนไปละ สองแกนไปละ กาซับนี่ก็รอไปเป็นชั่วโมงแล้วเหมือนกันนะ
เน็ตเน็ต
อันดับแรกมา ป่าหมอหานี่บ่ <laughs> อันนี้หว่าละมันลืมหมดละ เอาแห่ก็ได้มา นี่
นี่
ใส่นี่ก่อน ใส่อย่างก่อน แกก็มีอย่างก็มีสักอย่างนี่นี่
นะ
นี่ นี่ หอม นี่ใส่หอมก่อนนี่ เชี่ยมใส่ดีๆ หอม แถมน้อยบ่ จะได้หอมเป็นสมจือหอม พริก พริก บอกอ่ะจะเผ็ดอ่ะแถมน้อยบ่ ตัวกิน อืมตาม ตามไปเลยเกียร์ก็ไม่ผงชูรสก็ได้ เดี๋ยวมีเรียกผมหน่อย ปัดปัด มีปัด ผงชูรสใส่น้อยเดียวพอเดี๋ยวไปใส่นักเอาอย่างมาตวงอย่างนั้น ปากไม่เนี่ย ใส่น้อยเดียวพอนี่
อืม
ใส่น้อยเดียว
ใส่ไปปากหนึ่ง
พอการตำ ใจ ใส่พริกไปสิบแกนได้กินสามแกนเนาะใส่ไหม ใส่ใส่
โจโจอาจารย์
คาดเนี่ยสักอย่างวะ แต่ก็คาดเนี่ยวะ คาดเนี่ยนี่ แต่ว่า คาดไปยังเฮ้ยเอาไปโลโก้ออกเลยแก เอาเอามาใส่ละ อันมันหูเลี่ยงนะครับหานี่เอาน้ำปลาก้าเฮ้ยตวงเนี่ย
ปุ่น
พี่หูได้มั้ยนะ
เออนั่นได้หากเรียกแล้วพี่ก็บอก โอ้ยตวงเอามาแล้ว ใส่มันยังครับ
โอ้สายดูดไปละสายกลัวไปละ
เปิ้นว่าที่นี่มันมีน้ำทิพย์
น้ำทิพย์
มีอยู่ปืนทราย
พูดไปเลยหาว่าเพื่อเจอ
โอ้อะไรเงี้ย
เม็ดมันได้หันเรียก เอาละ
ไฮแซบ
มีการดีแต่แต่นะครับดีแต่แต่ นี่
โอ้
พอ
อ๋อซา
โลโก้อัก ใส่อย่างแฮม
จาน
ฮะ
พอเขียวนะ
ซีอิ๊วขาวอ่ะเอิ่มใจเหรอ
ปะโถยังเนี่ย
ใส่เพ่ ใส่เต้าจี้ก่อนค่ะ เป็นประเพณีนะครับ
ยัง
เนี่ยดีๆเนี่ยดีๆ อันนี้อันนี้ไว้ใส่ทีหลัง กุ้งตัวเบิ่มนี่น่าจะเป็นกุ้งแม่น้ำแต่ใส่ในหัว ปู ปู ปกติเป็นเด็ดใส่ใส่ใส่เป็นตัวไปเลยปู
อือหือ กินได้นะอือหือ
กิน กินอะไรอย่างปัว ปูตำจะเป็นตำเรียกว่าปูอ่ะ
ครับ
ห้า ห้า
ห้า
น้ำห้า
ห้านี่ ห้านี่คือตัวเลขหรือว่า
ห้า
อย่างไรครับอาจารย์
ห้า
ห้า
บอกหูจักห้าเหมาะ นี่น้ำห้า
เอาท่อปลาร้านะครับนี่
ใส่ ใส่ใส่ใส่หมดเนี่ย
รสท่อใส่น้ำปลาร้านัว
เพราะว่าอย่างก็ มันป่ามด ที่มดมันมี อันนี้แหมหนักมาเจียจางหน่อยใส่อีกหนักหน่อย ใส่หนักมันจะได้นะเนี่ย ใส่น้อยเดียวพอ
อ่ะซะ
กินแห้ง
อืม
กินแห้ง ปูกินแห้งมาก ตั้งของาน เยอะอ่ะเนาะ เยอะเยอะ เยอะอ่ะเนาะ แม่นแม่น ได้กินก็บัดนี้เอาเอาหมดเนี่ย สองแกน ใส่ไปเลยสองแกน มะเขือเปรี้ยว นี่นะครับมะเขือเปรี้ยว มาใส่ นี่แหละน้ำน้ำทำน้อยนี่เขาโซะกันเนาะ
ครับ
คนสิ มันน่าจะต่ำกันอย่างเงี้ยนะ พอนี่ น่าจะล่อเขาหนึ่งปืน น่าจะหนืดประมาณเนี้ยเนาะ เออก็งอกหัวกูกำมาให้บาถามแล้วก็เนี่ย <laughs> น้ำตาลปี๊บเอาน้ำตาลปี๊บมา
โอ้สันปิ๊บ
เนี่ยน้ำตาลปี๊บ นี่ นี่ เดี๋ยวปี๊บมา เมนูเปลี่ยน นี่น้ำตาลปี๊บ อันนี้มันน้ำตาลปี๊บก็ว่าน้ำมันหมูเกานี่ ของเรา เอามันหมูเกาเห็นแล้วก็ เอาพอเอ๊ะน้ำตาลปี๊บใส่น้ำตาลปี๊บใส่น้อยเดียวพอ
ครับ
ถูย่างเอาใส่น้อยเดียวหมด เกลือย่างมือสักอย่าง
อืมหอมละ
ทำด้วยความสะอาดโกกก่อน น้ำตาลปี๊บ
อ๋อบรรยากาศมันได้นะอืม
มากหวานก็ มากหวานเนาะ
จัดเลยครับ
ถ้ามากหวานจะใส่น้อยเดียวเนาะเพราะว่าเขาจะลูกกินเขาจะลูกกินนี่น้ำตาลปี๊บใส่น้อย
อ่า
จริงๆหมากกล้วยเตดมันน่าจะหวานแล้วนะ หัดไฟใจคลิปหน้า แต่มเกยมเกยมเกยเอาไปใจคลิปหน้าเถอะ หมดในคลิปเนี้ยคลิปหน้าซื้อไม่หม้อควมนี่ซื้อไม่หมดอ่ะตึงโคกตึงเคิกนี่เดี๋ยวเราซื้อไม่หมด นี่
โอ้โทโจโจ้นะครับอือหื
นี่นี่อันก็
อ
โอ้โหนัวแค่ไหนใส่มันอย่างเห็นวะ หมดแล้วกันเนาะ แค่หมูบ่ใส่แค่หมูตัวดีกว่าป่ะ ใส่เนี่ยเนี่ยลองเนี่ยพอ เตรียมมันล้ำนี่ แค่หมู สีแดงๆนี่หมายถึงอันตรายเอาออก แคบหมู
นี่อื้อหือ
เอ้ยเอ้ย เอ้ยกินเกลืองขวางเกลือง เกือบแขน วงสวิงขวาง
สิ
โอ้โห
อืมกรอบเลยเฮ้ยอ๋อ
นี่ อันนี้ อันนี้จริงๆมันใส่ที่หลังนะเนี่ย เขาใส่ก่อนเลยใส่ไปกูยากเลยเพราะว่าเขาบอกแล้วการเนี่ยกินนี่มันจริงยากเนี่ยได้มันกินได้ใส่มันถึงกินได้ <laughs> เพราะมันมีหมกอี้แล้ววะเนี่ยมากินนี่จะกินไหน
บ้าน
เออ เออเนาะฮะพี่ไก่เอา นี่ใส่ใส่ลงไป ใส่ลงไป นี่มันตึงกินได้ใส่ลงไปนี่ เหมาะ เหมาะ
เนี่ยปุ้น
เหมาะเหมาะเจียกะเนี่ยกินต้องพิถีพิถันหน่อยใส่ใจหน่อย
ใส่ใจแล้วก็มองเหรอว่านะเดี๋ยว
อืม อ่ะ ให้ก่อน โอ้ตามใส่แค่หมูด้วยบอกไว้ก่อนนี่ เป็นไงเป็นไงน่ากินหรือยัง
อืม
น่ากินมันน่าขวาง เออน่ากินก็ได้
โต๊ะ
โซะโซะก่อนโซะน่าจะกินได้นะดูก่อนจิ้มก่อนเนอะ เอาเอาเอาตีไส้มาตีไส้ เดี๋ยวจิ้มมาก่อนเนอะ นี่ ลองเขากันเด้อ
น้ำปลานะ
อืม อืม โอ้โห เหมาะละหนึ่ง เหมาะละหนึ่งบอกไว้ก่อนแต่นะ ปากลืมนี่กับฮานี่บ่ มันมีแต่กันนี่ มีมีอย่างใส่นั่นโอเคแค่หมูมันเกมอยู่ละ มันต้องใส่ นี่มันได้ใจละขวาง นี่เอาถาด นี่ นี่ เอาถาด ผงชูรสใส่แล้วเนาะ ก็ใส่หนักหัวล้านเก็บ นี่มาดู อ๋อ ใครว่ามันล้ำนี่ อ๋อ มาโตโต นี่แกเอากับทางไหน มันต้องล่างเขาเน้นความสะอาดพ่อพักมันนี่เป็นออร์แกนิกทั้งนั้นนะครับที่ซื้อมาน่ะเปิ้นว่าอันหรอ เปิ้นว่าพักนี่มันได้พ่นยาอีหรอใส่บัวฮดเอาอีวะ <laughs> โอเค พอดีกะโอ้โห นี่เสร็จแล้วครับเมนู ตำโลโกกาก อืมจิ้มมั้ยแล้วก็ลองจิ้มมั้ย เขาซึ้งไหนของ
มา
ไอ้หม้อขนาดเอาขวาเก็บขวาไปเอาโคกไปล่าง ไปล่างโคก โอเคเดี๋ยวมาลองกินกันปั๊บ
จัด เมนูกรอบๆ
อืม เนาะ มา มาก็ ถามมาล้ำก็
มันรำครับ
เออ ปากห้องกะ
นะ
จะซื้ออู้เหรอ
เดี๋ยว
นี่
นี่ผมชอบนี่ ใส่มะม่วงหน่อย
อื้อหือ
แคบหมูนะ
อืม
นัวนัว
โอ้ทำทุกอย่างใส่ใจอยู่แล้วนะครับ
อืม
ทำทุกอย่างใส่ใจอยู่แล้วครับตะกี้ดูการทำกันมัน อย่าง ตั้งใจในการทำมาก ก๋วยเตี๋ยวซับการล่างก๋วยเตี๋ยว
<laughs> สะอาดทุกขั้นตอนนะ
สะอาดทุกขั้นตอนเขา ออยหันนี่ให้เลยนะครับ
ตำแต้จังเดียว
อืม
เนาะ
เดี๋ยววันนี้คลิปนี้คลิปนี้เฮาเฮาป๊อปมาเอี่ยวกันบ่ เดี๋ยวมันเสี่ยงนะขวด
วันนี้ต้องขออนุญาต ปิดกันก่อนก่อนที่จะมืดนะครับ วันนี้เราเข้ามากันไกล
เยอะใดครับเนี่ยใดต้องปิดก่อนมืดกลัวตกโลกครับโลกมันกลมนะครับมันจะแบนอย่างก่อนแล้วนะ
เดี๋ยวมันมืดแล้วเลยจะปิดมันได้ละอาจารย์พ่อแล้ว
ยอก็ไม่หมดขวดหมด
มาในป่าในดอยนะครับ
ครับ
กันผีกันสางหน่อยผมบอก
ครับ
คนตะกอนเป็นผีนะครับมา ต้องใส่จะตีจะตังตะกี้ฮือ กี้ฮือตากล้องตาบิ๊กตากล้องบิ๊กเออไปใส่ละ ผมอู้อย่างเงี้ยลมมาบึ้งบึ้ง ให้อู้ไปเลยอ่ะแน่
ครับอันนี้
นี่เขากัน
กัน
กันตัวเขา
ครับแล้วก็น้ำเปล่า
กันเมียดาตัวไหนนี่นะ
อ๋อ
เพราะว่าเขาไปปุ๊บบ่ต้องขึ้นมาได้ดา
อ๋ออันนะครับ
อืมไปถึง แต่งหูเหลี่ยงแล้วยุบรับเลย
อ๋ออีเดี๋ยวผมต้องขอสักหน่อยละกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมก่อนกะปิดลัดคิวได้เลย
<laughs>
กินน้ำเปล่าซ่อนน้ำเปล่าเขาเถอะ มีอะไรเงี้ยพ่อง เด็กๆควรหลอกเลียนแบบนะครับคลิปนี้ หกสิบอัพอย่างเดียวนะครับคลิปนี้ เพราะว่าเราออนสมัยนี้มันกี่แล้วจี คลิปนี้สำหรับคนหกสิบบวกแล้วหรอนะคนกินกันนะ
แห้งเหรออาจารย์เนี่ยเขาว่าพ่นไฟติดเลยอะ
บุ้งเริ่มเคยร้องหรอร้องบ่
ลองพอบอก
ร้องเหรอ
ติดกันบ่
ลองไหม ลองจี้บ่เหรอ
ฮะติดได้กันเนี่ย
มันต้องลองกันนักวิทยาศาสตร์อ่ะเอ๊ะอ่ะไปเกี่ยวคนง่ายได้ไหนก็ไฟเหรอ ก็ไฟ
มันมีอันนี้สายนี่
นี่นี่นี่ ติดก่อน
ติด
กำกาอันอ่ะ
แม่
เออ
ติดอะ
นี่ซองพอติดก่อน
แต่ประเดี๋ยวบ่ติดลมแม่ ลมแม่บ่ติดอะ
โอเคสรุป สรุปนะครับ
ครับ
บัติด ของป๊อปกินเนี้ย
ของปลอม
อยู่เลย
อันนี้แสดงว่าน้ำเปล่า
แม่นน้ำเปล่ากินนักก็ได้
เออมันได้ถ้ามีแอลกอฮอล์มันได้
เขาถ่ายคลิปเอานี่ไปได้เขาถ่ายคลิปฮือเปิดดูว่ามันนี่ห้ามได้ไหมก็
ครับ
ที่จริง
ติดไฟได้
อันนี้บัจใจเป็นอย่างนี้น้ำเปล่ากินเลย กินเลย
<laughs> น้ำเปล่ากินเลย
กินนักได้กัดต้อง
เพชรฆาตนายก
ยัง
ซอกโห
นี่ปัดอยู่มาปัดแล้วมันมาติดบาติดบาติดเนาะ
ชอบชอบ โหอย่างทำใจกันนะเนี่ย โอ้โห
เดี๋ยวจะเอาฮื้อ
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่
ล้างจาน เบกล่าง ไปล่าง นี่พนักงานล่างนะครับผม clean cleaner เป็น
ครับ
cleaner ประจำทีมนะ
อ๋อซะ ใส่วาด
ไปล่างต้องไปล่างที่ใสๆพูดไป
ครับ
ล้างที่น้ำหมด ต้องล้างดิเอ๊ะ
มีแล้วก็มีดปักอกแก
<laughs> ออกมาแดงฟูปุ่น
ใส่วิท
อื้อหือ
นี่คือหลังหลังจากที่ต้อง
ใส่ปิ้ง ครับ
โลโก้ยังติดอยู่
อ่ะ
โอ้เลยว่าของใหม่
โลโก้ติดหลังอยู่ เบอะ อ่ะฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับทีมงานเราเที่ยวไปหลงไป
ฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะครับผม ขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆ
นี่
จากเจ้าบ้านเอาไปถ่ายน้ำแบบนี้ อย่างใดเดี๋ยว เขาจะ ลงให้ดูแหมกำน้ำใสแท้ครับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ เพลงนี้สวัสดีครับ
นี่ อ๋อยังเท่ <laughs> โอเค
ขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆ
นี่
จากเจ้าบ้าน
<laughs>
สวัสดีครับ